นั่นคิดว่าตัวเองเป็นจูลงหรือไง ฆ่าเจ้าอวดดีนั่น เอ้ย ฉันรีโหลดกระสุนมือเดียวไม่ได้ มันเก่งเกินไป เรายิงไม่โดนเลย เป้าหมายถูกจัดการได้รับ100 point เป้าหมายถูกจัดการได้รับ100 point อย่าคิดจะแย่งมันไปจากฉัน มีแค่ฉันเท่านั้นที่จะฆ่ามันได้ เข้ามา พร้อมกันให้หมด เวรเอ้ย สภาพแวดล้อมนี่มันเป็นประโยชน์สำหรับสไตล์การต่อสู้ป่าเถื่อนของหมอนั่น อย่าบอกนะว่าหมอนั่นล่อให้เรามาที่นี่ เป็นแผนของมันสินะ หัวหน้าครับ safe zone กำลังหดมาถึงเราแล้วครับ อันนี้คือยาต้านรังสี มันก็น่าจะได้ผล หัวหน้าครับ ยาต้านรังสีนั่นช่วยให้ผมด้วยได้ไหม หุบปาก แกคิดว่าแกเป็นใคร ไปฆ่ามัน ขับตรงไปชนเจ้าหมอนั่นเลย เป็นไปไม่ได้ เป้าหมายถูกสังหารได้รับ50 point เป้าหมายถูกสังหารได้รับ50 point ฉันขอมีบทบาทจะได้ไหม ไร้สาระจริงๆ นี่มันเกมยิงปืน แต่หมอนั่นทำเป็นเกมแอคชั่นไปได้ แย่ชะมัดที่อาวุธฉันมันสั้น ไม่งั้นฉันคงออกไปบู๊ด้วยอีกคนแล้ว ในที่สุด แก ถึงตาของแกแล้ว ฉันจะมาแพ้เจ้าคนหน้าแบบแกได้ยังไง สารเลวเว้ย ตายซะ ระยะนี้กำลังดีเลย จัดไป อะไรกัน การต่อสู้แบบไร้รูปแบบ แบบนี้มันอะไรกัน อัก ดูเหมือนว่าฉันจะยิงพลาดไปนิดหน่อยนะ ฟานซีฮง ส่งปืนมาให้ฉันเร็วเซ่ นี่ อย่าทิ้งพวกเราไว้เซ่ แกกล้า ไอ้คนทรยศ หมอนี่ก็ยังทำตัวแบบนี้ในวาระสุดท้ายอีกนะ เข้าร่วมกับเรา เพื่อนร่วมทีมของฉัน มีนักแม่นปืน และอีกคนดุร้ายอย่างกับเสือ แล้วนายมีอะไรถึงคิดว่าจะมาร่วมทีมกับเรา ฉันฉลาด รู้ว่าใครที่แข็งแกร่ง เอาละ ฉันพอใจในตัวนาย รู้อยู่แล้วว่านายมีแผนของนาย แต่การที่ให้คนที่ทรยศคนอื่นมาร่วมทีมกับเรามันจะดีงั้นหรอ ไม่ต้องกังวล ฉันรู้ขอบเขตของฉันดี ฟานซีฮง ถ้าหมอนั่นคิดจะทรยศฉัน มันจบไม่สวยแน่ เหลือผู้เล่น 284 คน จะสุกแล้ว ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปพึ่งอาหารกระป๋องเพื่อลดความหิวของเราแล้ว รสชาติไม่เลว ฉันไม่คิดเลยว่าเกมนี้จะเลียนแบบรสชาติอาหารได้เหมือนขนาดนี้ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน นี่แหละสวรรค์ของฉัน อะไรกัน เห็นชัดๆว่าไขมันมันลงไปที่พุงนะ พี่หวัน พี่พอจะช่วยแบ่งอาหารให้ผมหน่อยได้ไหม โทษทีที่เราจับกระต่ายได้แค่3ตัว แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันยังมีอาหารอย่างอื่นอีกในกระเป๋าน่ะนะ ขอบคุณมากพี่หวัน นี่ทั้งหมดของนาย อย่าหาว่าฉันขี้งกเลยนะ กะ อาหารกระป๋อง ถูกต้องมันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลยนะ ถ้านายกินไม่หมด ฉันคงเสียใจ เข้าใจแล้วครับ เผ็ดชะมัด นี่มันอะไรเนี่ย โอ๊ะ โทษที ฉันส่งให้ผิดอันน่ะนะ ดูเหมือนว่าฉันจะให้พริกกระป๋องสูตรเผ็ดพิเศษให้นะ หน้านายมันดูเหมือนตัวตลกนะ ไงเกมถึงมีรสชาติพริกกระป๋องในเกมด้วยล่ะ เจ้าผู้พัฒนาเขาคิดบ้าอะไรของเขาอยู่เนี่ย เจ้าหมอนี่ ฉันขอพูดอะไรกับนายหน่อยได้ไหม อะไรล่ะ ปืน M4 ของนายมันดูดีนะ ฉันขอมันได้หรือเปล่า แต่ว่าผมมีอันเดียว ไม่เป็นไร ถ้านายไม่เต็มใจ ฉันก็จะปล่อยนายไป เข้าใจแล้ว เจ้าเด็กนั่น ไม่เป็นไร หมอนั่นแค่จะทดสอบเจ้าเด็กนั่นเท่านั้น แต่ แน่นอนพี่ชาย คนเก่งๆก็ต้องมีอาวุธดีๆนั่นแหละนะ งั้นก็ ขอบใจมากนะ แก